สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกหกนะ ตรงกับรัฐบาลไทยพอดีเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด สองแปดแปดสอง หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ เก้าแปดหนึ่ง เก้าสองหก สองแปดสอง หกแปดสอง ห้าเก้าหนึ่งนะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่เนาะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าสองสองห้า สี่ห้าห้าสี่นะ หนึ่งกับสองมาเหมือนกันเด้อ ต่างกันสี่กับห้า แปดกับเก้านะคะ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนเด้อ เก้าแปดแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดเนี่ยว่าซื้อรัฐบาลไทยเด้อ อีกกรณีหนึ่งก็คือเอายอดทรัพย์ของเรานี่ไปซื้อ คราวที่แล้วก็เข้า คราวนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเด้อ เก้าเท่าไรไม่รู้นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ ยอดทรัพย์สำหรับเครื่องนี้นะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ